Stay vigilant.
โอเคพี่ขอสองร้อยได้น้อง ไถไปสวยจัด ขออีกสองร้อย โอเคครับ โยนโยนโยน กราบสวัสดีครับอยู่ผม สิบสี่เค นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นลินดิสยืนเลนนะครับรุ่นก็ไปเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ โซโล่แรงเหมือนเดิมนะครับ ดาวที่สิบเก้านะ อัพสองก่อนนะครับเคียวเวฟนะ เดี๋ยวต่อไปอัพหนึ่งน้ำนะครับ เอายังไงเนี่ยไพ่โล่ไหมผมเนี่ย
Now we wait. Fall into my trap.
ชนเล่นกับฮายาเตะครับฮายาเตะ
Reborn has
ใครร่วมเนี่ย
สวัสดีซุมเจ้า
แปดสองไปแล้วนาวีละ
I see all.
อู้ดึงไกลจังยื้อไว้นะ โอเคครับได้มาหนึ่งคิวนะ
We ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวต้นไม้โล่มแล้วทำไมไปบนนะ ครับกันแล้วผมสับสนมากเลย
An ally has been defeated.
ป่ามันอยู่บนหนาได้อีนะ สวย อุ้ยดึงไกลจัง ไถมา ขออีกคิวบ่ได้โอ้แย่จัง
Fall into my trap.
ต้องระวังเวลาครับโอเคเพิ่มบนแล้ว ซานิดฟาร์มบู อ่าฮายานี่นะจะแข่มแต่อยู่นี่นะล่างมาแล้ว ครึ่งหลอดครับผม สามสเต็กขาวนะ พยายามเลี่ยงเก็บให้ได้นี่ครับ
I see all.
ตอดไปก่อนนะ โอ้เยอะเกิน
Your power is
เปิดแมปให้ เบ ไม่ไหวนะครับเนี่ย เยอะจัดเลย เอาไปเลยครับ อุ้ย มันกดล่างมาว่าสั่น นั่นนะเบิร์ดตายนะฮะ อย่างอันตีไปแล้วนะ เหมือนจะมันจะหัวหลอนหรือเปล่า แต่แดงไปได้อะมันก็ได้นะ สังเกตเมดมันเดินดีๆนะครับ ดูแมปกลางบ่อยๆ ขี้ครับเดินลางนะ ตอนไว้สักสองพันก็ได้ครับ บ่ บ่กล้าแตกอยู่แล้วนะ เมดมันเดินลางนะ
Act swiftly.
หาเงินเรื่อยๆนะครับ เล่นแครี่นะ อย่าให้จนนะครับ เงินผมสองพันแปดแหละ
Moonbeam!
โดนข้อ โอ้โห มีหลังมันเนี่ย วันทูคอแพ็กเกจ อืม เกือบตาย เหลือเหลือสามสิบเปอร์ หายากจนจัดเลยนะครับผม ชนะเล่นแหละครับ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เอ้า ผมตีนกบตุยนะ ผมต้องรีบเอ็นแหละ
Stay vigilant.
มีหล่าคือมีบูใส่วะ
I see all.
ต้องไปรับเพื่อนก่อนละเนี่ย ออกได้เฉยสวยจัด มาทางนี้หรือเปล่า
Moonbeam!
บางจัง
Deadly precision! Bone shard! We mourn as one. An enemy has been defeated.
เงินเหลือครับซื้อมาหน้า
Bathe in moonlight. Cleansing light!
เปลืองมาหน้าจัดเลยครับ ลินดิสเนี่ย โถมบนแหละ อินกลางเลยแล้วกัน
An ally has been defeated.
โอเคพี่ขอสองร้อยได้น้อง ไถไปสวยจัด ขออีกสองร้อย โอเคครับ เฮ้ยผมบ่เห็นมีนา ถึงว่ามีแต่ไทยเฮา เขี่ยเวียบตึงจัง เด่นบ่นั่น <laughs> ยืนรับสกิลสองผมเลย ตึงจัด เส้นกาเขาเหงาจัด ยกให้หน่อย อยากเด่นจัดเลย เอา บ่หมูนะลินดิตัวเนี่ยบอกเลย
Your team has destroyed a tower.
<laughs> ดักขาแบบตึงๆอะครับ มันน่าจะบ่เห็นนะ เหยียบสกิลสองผมพอดี ทำไมมันง่ายจังเลยลงแหล่งตาเนี่ย
Destroyed a tower.
ไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันสวนว่ะเมตตัวนี้มันสวน โอ้โห แบบเกรียน ตายไม่ได้เล่น ผมเลี้ยงสแต็กนะ มันบ่ค่อยเจอหรือเปล่า
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
จบเลยเลยเพื่อน
I see all.
บ่ง่ายมั้งเนี่ยผมว่า ยิงไปอีก Legendary ป้อมอยู่นะ บ่ได้ซอยก็อย่าว่ากันเด้อเพื่อน แต่ผมว่าถอยก่อนจะดีกว่า หรือเปล่า ลาดช็อต ไปยิงบ่ได้นะ โอเมนมันค้ำดีจัดครับ อืม เจ็บเบิด โยนโยนโยน <laughs> ง่ายจังเลยครับตอนเนี้ย ไม่ได้ดูถูกนะครับ แต่มันแบบเกมมันราบรื่นนะ ตาง่ายก็ง่ายครับ ลงแรงตายากก็ยากนะ โอเคครับ ดาวที่ยี่สิบของผมนะ ยังบ่ครึ่งทางเลยนะ สุดรีม ชนะมาหกตาติดนะครับ เอ็ม วี พี ด้วยนะตาเนี่ยโคตรตึงบอกเลย เล่นดิดผมก็ตึง ค่าสิบตายศูนย์ครับ แอสซิสไปสามนะ ไอ้คะแนนออฟเรียนเท่ากับบ่ได้แย่นะ ทำไมโล่มคะแนนน้อยกว่าตัวนี้มาเติมไฟเลย เป็นเมียนนี่ว่าเล่นไปหมื่นแปดตาเท่าผมเลย ไปแล้วครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ยังให้โซโล่แรงตัวใดให้ดูก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดตะลิงกดแชร์ด้วยนะครับ ไปเจอกันครับคลิปหน้าครับ เดี๋ยวโซโล่แรงให้ดูอีกนะ เจอกันครับ เจอกัน